สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive บอกครับ วันนี้เราจะมา Hand on สั้นๆกับ 4 สิ่งนี้นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมากับ 1 นะครับ Z Flip นะครับ Z Flip 3 แล้วก็ต่อไปเป็น Z Fold 3 ซึ่งรุ่นนี้จะรองรับปากกาแล้วนะครับ และ 2 Wearable นะครับ ได้แก่ Samsung Galaxy Watch 4 นะครับ ซึ่งหน้าจอดับไปแล้ว แล้วก็หูฟัง Galaxy Buds2 ครับ เรามาดูกันแต่ละชิ้นว่ามันเป็นอย่างไรกัน และ ราคาในประเทศไทยจะเป็นเท่าไหร่ครับ เรามาเริ่มตัวแรกนะครับ ขอเริ่มจากทางขวามือก่อน นั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Flip นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่จะแตกต่างจากรุ่นเดิมแบบชัดเจนมากก็คือขนาดหน้าจอของด้านนอกนะครับ ซึ่งหน้าจอของด้านนอกตัวนี้ก็มีขนาดอยู่ที่ 1.9 นิ้วด้วยกัน 1.9 นิ้ว แต่มันก็ทำงานได้ดีนะครับ ก็คือ 1 คุณสามารถที่จะสไลด์แล้วก็ดูพวก notification ได้ค่อนข้างชัดเจนมาก สามารถตั้งเวลาจับเวลาได้แล้วก็สามารถตั้งวิดเจ็ตอะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าฟังก์ชันของมันนั้นก็ไม่ได้ด้อยกว่ากับใคร แล้วก็สามารถที่จะเป็นจอภาพสำหรับเซลฟี่ได้นะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ โดยความคมชัดของหน้าจอเนี่ยขอบอกว่ามันคือ ใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าโหมดที่ถ่ายภาพจากตรงนี้ได้จะมีแค่โหลดภาพนิ่ง แล้วก็โหมดวิดีโอเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งงานพวกการซูมอะไรต่างๆเนี่ยผลักแค่นี้ สามารถที่จะซูมได้ แต่ว่าซูมได้แค่ประมาณ 0.5 แล้วก็ 1 เท่าเท่านั้น สำหรับหน้าจอด้านในเป็นแบบ Dynamic AMOLED 2X นะครับ รอบนี้จะมาพร้อมกับค่า refresh rate 120 Hz แล้วนะครับ ก็คือจุดเด่นก็คือมันสามารถที่จะลูบทุกอย่างได้เร็วมากอย่างที่คุณเห็นนี้นะครับ แต่ว่าขนาดหน้าจอนั้นเท่าเดิม แล้วก็ทุกอย่างยังมีขอบอะไรต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ กล้องหน้าข้างบนจะมีความละเอียดที่ 10 ล้านพิกเซลเท่านั้น แล้วก็ระบบการเป็น One UI เวอร์ชัน3.1 แล้วก็มาพร้อมกับ Android 11 ครับ ก็ถือว่า เด็ดพอสมควร แล้วก็จุดเด่นของมันนะครับ อยู่ที่โหมดกล้องครับ คือโหมดกล้องถ้าเป็นด้านหลังนะครับ คุณสามารถที่จะพรีวิวให้กับ คนหลังกล้องได้เห็นในรูปแบบแบบนี้ ก็ถือว่าเด็ดดี แล้วก็ในโหมดของ Portrait นะครับ ก็จะมีโหมดที่ชื่อว่า Studio มาให้นะครับ นั่นหมายความว่าหน้าของเรานั้นก็จะ สวยมากขึ้น เพราะว่ามันจะเหมือนมีไฟเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาทำให้เราหน้าเราสว่างมากขึ้น แต่ที่เหลือนั้นยังคงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ วิดีโอก็จะเพิ่มโหมดของ Video Pro แล้วก็โหมดของ Director View หรือว่าโหมดมุมผู้กำกับมาให้ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างครบถ้วนเลย นะครับโหมดมันเน้นการถ่ายภาพเน้นวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยเหมาะกับการที่จะใช้งานเซลฟี่ เพราะว่าเวลาคุณพับแบบนี้มันก็จะย่อจอให้ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนให้หน้าจอไปอยู่ข้างล่างแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ของมันนั้นมีขนาดอยู่ที่ 3,300 มิลลิแอมป์ด้วยกัน เดี๋ยวสเปคเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ แล้วก็พอดูสเปคเสร็จเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ สำหรับกล้องของ Samsung Galaxy Z Flip 3 ก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ ไม่ได้มีเลนส์ telephoto มาให้ แต่ว่าในสเปคของมันก็เรียกได้ว่าแซ่บใช้ได้เลยครับ เป็นแบบนี้ และหน้าจอนั้นเป็นแบบ Adaptive Display ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อไปนะครับก็คือตัวกลางเป็นพระเอกของเรา นั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Fold 3 รุ่นนี้ก็คือรุ่นที่ 3 ของตระกูล Z Fold แล้วนะครับ ก็ยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียกว่าเป็นแบบ sleek อยู่นะครับ ก็ดีไซน์ยังคงคล้ายเดิม สีที่เราได้รับมาคือ Phantom Silver นะครับ ก็จะเป็นสีเงินแบบนี้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ขอบเป็น แบบนี้สวยเหมือนกันนะครับ และแถบข้างในก็จะมีแปรงทำความสะอาดไอตัวคำว่าโลโก้ซัมซุงอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันครับ เวลาเราใช้งานนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นด้านนอกนะครับด้านนอกจะเป็นหน้าจอขนาด 6.2 นิ้วเท่าเดิมนะครับ มีกล้องหน้า 10 ล้านพิกเซล โดยที่หน้าจอนั้นก็ยังคงเป็น 120 เฮิรตซ์นั่นเองครับ แล้วก็สั่งงานได้เหมือนกัน แต่ทีนี้คือเขาบอกว่ามันสามารถที่จะทำงานอย่างต่อเนื่องกับจอนี้และจอข้างใน ซึ่งจอข้างในนั้นเป็นแบบ Dynamic AMOLED เหมือนกัน 2x เหมือนกันนะครับ ก็เป็น 120 เฮิรตซ์เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าบอกว่าเอ้ยมันไม่มีความแตกต่างอะไรเลย มันก็คงไม่ใช่อะครับ เพราะว่านี่คือรุ่นที่ 3 แล้ว ถ้าเขาคงทำไม่แตกต่างก็คงจะดูเหมือนกับไม่มีการพัฒนาเนาะ ดังนั้นเนี่ยคุณสังเกตว่าข้างบนเนี้ยตรง ช่วงนี้นะครับช่วงนี้มันจะเป็นจอเลย นั่นหมายความว่ารุ่นนี้เอากล้องหน้าของมันซ่อนไว้ใต้จอนั่นเองครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกของมือถือในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่นำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในเครื่องศูนย์อย่างเป็นทางการนะครับ โดยกล้องหน้าตัวนี้มีความละเอียดอยู่ที่ 4 ล้านพิกเซลเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากกล้องด้านหน้า ซึ่งกล้องด้านหน้านั้นจะมีความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ ตรงนี้ก็ยังคงเป็น 12 ล้านพิกเซลหมดเลย มีทั้ง ตัวหลัก ตัว tele ตัว wide เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอมาดูเรื่องฟีเจอร์ต่างๆของกล้องนะครับ ในโหมดของอันนี้คือโหมดกล้องข้างในจอเนี่ยพอคุณเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะถ่ายแค่เฉพาะวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งเท่านั้น แต่ถ้าสมมติสวิตช์ไปด้านหลังเนี่ยมันก็จะเล่นได้เยอะขึ้นนะครับ ก็จะมีโหมด Portrait ที่ทำงานได้คล้ายกันกับ Z Flip เมื่อกี้นี้ แล้วรวมไปถึงโหมดของ Director View โหมด Food โหมด Pro Video ต่างๆ มาให้ครบ แต่โหมดวิดีโอนั้นมีข้อสังเกตครับ คือมันสามารถใช้ได้ทั้งหมด 3 เลนส์ โดยที่ ถ้าเป็น S21 Ultra มันจะใช้ได้แค่เลนส์เดียวคือเลนส์หลัก แล้วก็เลนส์ Ultra Wide เท่านั้น จะไม่ใช้เลนส์ซูมเลยใช้ไม่ได้นะครับ ก็ยังคงมีฟีเจอร์ปรับทั้งไมค์ ISO อะไรต่างๆมาให้ ซึ่งที่จริง Z Flip ก็มีเหมือนกันครับ ก็ลูกเล่นต่างๆเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ แต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือจะรองรับปากกา S Pen แล้วนั่นเองครับ โดยรุ่นที่ เอามา preview นั้น เรามาดูกันว่ามีความจำเท่าไหร่ดีกว่าเนาะ ความจำนะครับ เราต้องไปเช็คที่ Battery and Device Care นะครับ แรม 12 กิกนะครับ แล้วก็ROM เป็น 256 ครับ ก็ถือว่าสเปคค่อนข้างจัดเต็มเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย รุ่นนี้จะออกแบบเพื่อคนที่อยากใช้งานปากกา S Pen ในตัวมือถือพับได้แบบนี้ และแถมยังสามารถที่จะใช้งานพร้อมกัน 3 หน้าจอเช่น 1 นะครับ อย่างนี้หมดกด Split View กด YouTube กด YouTube เสร็จ ผมลากมาเพิ่มอีกแอปหนึ่งแล้วกันเอา Message นี่ เนี่ยครับมันสามารถที่จะใช้งานได้พร้อมกัน 3 หน้าจอแบบนี้ก็คือความสะดวกสบายของมือถืออย่าง Samsung Galaxy Z Fold3 และก็ยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือ ถ้าคุณเข้าเว็บอยู่นะครับ คุณสามารถกดปุ๊บเนี่ยมันสามารถแสดงผลในจอที่ 2 แบบนี้ได้เช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในตอนรีวิวกันครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของ Samsung Galaxy Z Fold 3 นะครับว่าสเปคของมันในภาพรวมนั้นเป็นอย่างไรกันครับ
สำหรับสเปคก็เป็นไปตามนี้ครับ อันนี้จะเป็นสเปคกล้องก่อนนะครับ ก็เทียบได้ว่าไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากมายนะ แต่ว่าสเปคของตัวเครื่องอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะแตกต่างจากเดิมพอสมควรเลยครับ ก็เรียกได้ว่ามันโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน
นอกจากมือถือ 2 เครื่องแล้วยังมี wearable 2 อย่างนะครับ นั่นก็คือ 1 Samsung Galaxy Buds 2 นะครับ รุ่นนี้จะมาแทน Buds Plus นั่นเองครับ ก็หน้าตากล่องจะเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ แต่ว่าข้างในเนี้ยถ้าคุณเลือกสีต่างๆ เช่นสีเขียว สีดำ สีม่วงอะไรเงี้ย มันก็จะตามเป็นสีของมันนะครับ แต่ว่าที่เราได้รับมาคือสีขาว จุดเด่นของมันก็คือมันเป็น in-ear ที่มี ขนาดค่อนข้างโตอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าลำโพงของมันค่อนข้างดี แล้วก็มีไมโครโฟนโหนด3จุดพร้อมกับระบบ Active Noise Cancelling แล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆ ที่เอามาช่วยในการ ลดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก gadget ตัวหนึ่งโอเคที่โอเคมาก แล้วก็ยังสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้ค่อนข้างรวดเร็ว เพราะว่ารองรับทั้ง Wireless Charge แล้วก็ USB Type C ที่ด้านหลังนี้นะครับ ก็จบไปสำหรับตัวของหูฟังอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันแบบเจาะลึกตอนที่ของมานะครับ และชิ้นนี้ครับ Samsung Galaxy Watch 4 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย เพราะว่ามันมีการรวมร่างกันระหว่างระบบปฏิบัติการที่ชื่อว่า Wear OS ของทาง Google กับ One UI ของทาง Samsung นะครับ ก็ทำให้ interface ของมันนั้นใช้งานง่าย แล้วก็ยังสามารถที่จะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้ผ่านแอปพลิเคชันทั้ง Samsung Wearable นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานในรูปแบบของ Bezel อันนี้คือเป็น Watch 4 ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็น Watch 4 Classic ก็คือจะมีขอบต่างๆเนี่ยเป็นแบบ bezel โลหะนะครับ โดยที่ตัวมันก็จะเป็น body แบบนี้ครับ ดูสปอร์ต แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่ชื่อว่าSamsung Bio Active นะครับ ก็คือรวม 3 เซ็นเซอร์เข้าไว้ข้างในด้วยกันครับ เดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกกันตอนรีวิวแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าภาพรวมเท่าที่ผมได้ลองใช้เนี่ยมันสามารถที่จะแจ้งเตือน notification แล้วก็เห็นเป็นภาพอะไรต่างๆเนี่ยได้จากตัว Smart Watch เลยถือว่าค่อนข้างเด็ดแล้วก็น่าใช้เหมือนกันครับ เห็นไปแล้วทั้งหมดนะครับสำหรับการ preview สั้นๆของทั้ง 4 Gadget นี้นะครับ ก็พูดเลยว่าแต่ละ Gadget นี้ค่อนข้างเป็นแบบไลฟ์สไตล์สุดๆเลย ก็ถ้าเป็น Z Flip ก็จะออกแบบมาเพื่อผู้หญิงหรือคนที่ต้องการ fashionista นะครับ เพราะว่าตัวมือถือนั้นเป็นแบบฝาพับ แล้วก็มีความคล่องตัวสูง แล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของหน้าจอด้านหน้าให้ใหญ่ขึ้น ส่วน Z Fold นะครับ เนื่องจากว่าปีนี้มันไม่มีโน้ตเขาก็เลยทำให้ Z Fold นั้นรองรับปากกาทำให้การทำงานของมันนั้นมีความคล่องตัวมากขึ้น แล้วก็มีขนาดเครื่องที่เบาแล้วก็เล็กลงนะครับ ส่วนหูฟังนั้นก็ Buds 2 ก็จะมาแทน Buds Plus นะครับ และตัวของ Galaxy Watch 4 ถือว่าเป็น Smart Watch ที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดของ Samsung ในรอบหลายปีนะครับ โดยที่ใช้ระบบการของ Google นั่นก็คือ Wear OS แล้วก็ครอบด้วย One UI เข้าไปทำให้การทำงานของมันลงตัวมากขึ้น ส่วนราคานั้นคุณก็คงจะได้เห็นจาก Insert ต่อไปข้างหลังนี้ ถ้าไม่มีก็ ดูได้จากใต้คลิปข้างล่างนี้นะครับ ว่าราคาของในประเทศไทยอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ไปกดดูแล้วก็กดจับจองกันได้ เพราะว่า2 Gadget นี้ตอนนี้คือมีการ pre-register ลงทะเบียนอยู่ก็ลองไป pre-register ในเว็บไซต์ของ Samsung ครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็พบกับการรีวิวจริง ๆ นั้นเร็วๆนี้ครับ
ส่วนราคาก็เป็นไปตามนี้ครับ Samsung Galaxy Z Fold3 เริ่มต้นในประเทศไทยอยู่ที่ 57,900 แล้วก็ไปจบที่ 61,900 ส่วน Samsung Galaxy Z Flip 3 นะครับ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ 34,900 จบที่ 36,900 และมีสีพิเศษด้วยนะ ส่วนอุปกรณ์เสริมนะครับ Galaxy Buds2 ราคา 3,990 บาท แล้วก็รวมถึง Galaxy Watch 4 เพิ่งเปิดราคาสดๆร้อนๆนะครับ ก็อยู่ที่ 7,990 บาทในตัวเริ่มต้นนะครับ และคลาสสิกนั้นไปจบอยู่ที่ 13,900 บาท ถือว่าถูกมากๆ ถูกกว่าที่คิดเอาไว้ครับ